หลังจากที่เราไปกรอกจุลินทรีย์มาแล้วนะครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาเติม จุลินทรีย์ลงถังหมักของเราลงถังน้ำระบายน้ำของเรานะครับ อันดับแรกแล้วก็ปิดน้ำก่อนนะครับ ปิดน้ำแล้วเปลี่ยนระบบ ขึ้นเป็นระบบปั๊มเลยครับตอนนี้แดดขนาดนี้น่าจะปั๊มได้อยู่นะ มาดูกันครับ ปั๊มได้แล้วเพื่อนๆเราจะแบ่งจุลินทรีย์เข้าถังก่อนนะครับเนาะ โดย เอาจุลินทรีย์ 4-5 ขวดนี้นะครับ เข้าถังชุดแรกไปเลย อันนี้แล้วกันเนาะ นี่แล้วกันครับ ไปเทใส่ถังเลยครับเพื่อนๆ โยนใส่ระบบน้ำเรียบร้อยครับเพื่อนๆ 6 ขวดนะครับ ก็จะมีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ จุลินทรีย์นมสด จุลินทรีย์เปลือกไข่นะครับ จุลินทรีย์จาวปลวกนะครับ แล้วก็ปุ๋ยหมักนะครับเนาะจากหอยเชอรี่นะครับ นี่ห้าหกอย่างเนี่ย ใส่ไปน้ำ1,000 ลิตรนะครับ แล้วก็เติมน้ำเข้าไปตอนนี้น้ำหมดนะครับ ผมเติมน้ำให้เต็มถังเนาะแล้วเราก็จะปล่อยตามสายนี่นะครับ ปุ๋ยชุดแรกนี้นะครับ ก็จะเดินด้านบนคันนา 6 เมตรนี่นะครับเพื่อนๆ ให้ปุ๋ยกันครับ ไม่ได้ให้ปุ๋ยนานแล้วครับเนาะวันนี้มาให้ปุ๋ยโดยการเติมจุลินทรีย์นะครับ แล้วก็ปุ๋ยที่เราหมักเองนะครับ นี่ครับหมักเองใช้เองนะครับ บ้านพันธุ์ไม้พอเพียงนะครับ วันนี้ลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ กับการเติมปุ๋ยในระบบน้ำนะครับ ผมวันนี้ลาสวัสดีครับ